สวัสดีครับ กลุ่มแสงอุษาขอเสนอ โครงงานสิ่งประดิษฐ์ ในโครงการนักเรียนช่างคิดประดิษฐ์เองได้ เรื่องเครื่องทำความสะอาดท่อแบบสองระบบพร้อมถังเก็บลม โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ หลักการและเหตุผล เนื่องจากลักษณะงานที่ทางผู้จัดทำดูแลรับผิดชอบอยู่นั้น เกี่ยวข้องกับระบบต่างๆภายในอาคาร และระบบที่มักจะเกิดปัญหาค่อนข้างมากก็คือระบบสุขาภิบาล เช่น ท่อตัน และจากการตรวจสอบทางผู้จัดทำพบว่าอาคารต่างๆที่ทางผู้จัดทำดูแลรับผิดชอบอยู่นั้น ไม่มีอุปกรณ์ที่จะใช้ทำความสะอาดท่อไว้ใช้งาน จึงมีแนวคิดที่จะสร้างเครื่องทำความสะอาดท่อไว้ใช้งานเองภายในอาคาร เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขปัญหาท่อตันเองได้ ไม่ต้องเสียเวลารอเจ้าหน้าที่จากทางบริษัท และยังเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องทำความสะอาดท่อแบบสองระบบพร้อมถังเก็บลม หนึ่ง เติมน้ำเข้าเครื่องทำความสะอาดท่อ โดยขั้นตอนนี้ ผู้ใช้งานจะเติมน้ำหรือไม่เติมก็ได้ ขึ้นอยู่กับลักษณะงานและความเหมาะสมของงาน สอง เติมลมเข้ากระบอกเก็บลมทั้งสองกระบอก ให้ได้แรงดันลมประมาณ สี่ บาร์ สาม นำเครื่องที่เติมน้ำและลมเรียบร้อยแล้ว ไปทำความสะอาดณจุดที่เกิดปัญหา
เพราะว่าน้ำมัน
สุดท้ายนี้คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงงานสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการและผู้ที่นำไปใช้งานต่อไปครับ